สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ ในวันนี้วิชาประวัติศาสตร์ที่เราจะเรียนกัน จะเป็นหน่วยที่สามค่ะ เรื่องบุคคลสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วเราได้เรียนกันไปบ้างแล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะมา ทบทวนกันใหม่นะคะ บุคคลสำคัญที่เราจะเรียนกันมีสามบุคคลด้วยกันก็คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอง ท้าวสุรนารี และสาม สืบนาคเสถียร ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันทีละคนเลยว่าแต่ละคน เป็นใครค่ะ มีความสำคัญอย่างไร และทำประโยชน์อะไรให้แก่ประเทศชาติและท้องถิ่นบ้าง ประเทศชาติและท้องถิ่นของเราค่ะ มีบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้ แก่ประเทศชาติและท้องถิ่นเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งบุคคลเหล่านั้นมีผลงาน ที่ภาคภูมิใจและมีวิถีการดำเนินชีวิตที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างค่ะ เรา ซึ่งเป็นนักเรียนซึ่งเป็นคนรุ่นหลังจึงควรศึกษาประวัติของท่านเหล่านั้นเอาไว้ เพื่อที่จะนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วบุคคลสำคัญทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมีมากมายเลย คราวนี้ในชั้นเรียนเรา จะเรียนสามบุคคลด้วยกัน ซึ่งบุคคลแรกที่เราจะเรียนเลยก็คือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้า ประวัติของท่านก็คือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นธิดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และทรงเป็นพระเชษฐภคินีของรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า พูดง่ายๆเลยก็คือท่านทรงเกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม และเป็นพี่สาวของรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ นี่คือหน้าตาของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ พระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ก็คือท่านทรงเป็นผู้ที่มีพระจริยวัตรอันงดงาม พระองค์ทรงมีความกตัญญูต่อพระชนกและพระชนนี และทรงเลี้ยงดูพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ด้วยความรัก พูดง่ายๆเลยก็คือท่านทรงเป็นผู้ที่มีความประพฤติและปฏิบัติดีค่ะ และมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ช่วยเลี้ยงน้องด้วยความรัก น้องของท่านทั้งสองพระองค์เลยก็คือพระบา อ่า รัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ ที่บอกไปแล้ว สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าเนี่ย มีพระอนุชาทั้งสองพระองค์ พระอนุชาก็คือมีน้องชายสองพระองค์ด้วยกันก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล หรือรัชกาลที่แปดค่ะ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาก ท่านก็เลยนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ท่านมีเนี่ยค่ะ นำมาหนึ่งเลยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆ ซึ่งท่านเห็นความสำคัญของเด็กเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ นอกจากนี้พระองค์ทรงสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระชนนี คือ เสด็จทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งนำแพทย์อาสาไปรักษาผู้ที่เจ็บป่วยในท้องถิ่นทุรกันดาร และทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของมูลนิธิต่างๆค่ะ เช่น มูลนิ มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ นอกจากช่วยเหลือราษฎรแล้วยังสนับสนุนให้คนไทยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เช่น สนับสนุนให้เยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ หรือประทานทุนให้เยาวชนไปศึกษาต่อด้านดนตรีคลาสสิก อีกทั้งพระองค์ยังทรงเขียนหนังสือให้ความรู้ต่างๆ เช่น เรื่องแม่เล่าให้ฟัง หรือสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆในประเทศด้วยค่ะ และยังมีพระกรณียกิจที่เกี่ยวกับด้านสังคมสงเคราะห์ ซึ่งท่านลงไปช่วยเหลือราษฎรที่ ตามแหล่งทุรกันดาร พระกรณียกิจในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มีมากมายเลย ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทย คนไทยทุกคนจึงควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและตอบแทนด้วยการปฏิบัติตนเป็นคนดีนั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติคือ ราษฎรได้รับการรักษาด้านสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ไกลดำรงชีวิตอย่างมีความสุข การศึกษาของประเทศเป็นที่ยอมรับและมีความทัดเทียมกับนานาประเทศ ประชาชนได้รับความรู้ด้านวิชาการและความสามารถด้านดนตรีสากลค่ะ เรามาสรุปกันสั้นๆเลยก็คือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ เป็นพี่สาวของรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติก็คือ ด้านการศึกษา ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยให้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนักเรียนลองคิดดูสิคะว่านักเรียนสามารถนำแบบอย่างการปฏิบัติตนของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง โดยสรุปเป็นแผนผังความคิดนะคะ ตัวอย่างดังนี้เลยค่ะ นักเรียนสามารถทำเป็นแผนผังความคิดในรูปแบบไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะคะ แต่วันนี้ครูอ้อมก็จะทำเป็นรูปแบบธรรมดาตัวอย่างตามนี้เลยค่ะ เขียนไปเลยแนวทางการปฏิบัติตนมีอะไรบ้างค่ะ เช่น ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม เอื้อเฟื้อประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ตั้งใจเรียน แต่ครูอ้อมอยากให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง ข้อ นักเรียนลองทำดูนะคะ ในวันนี้ครูอ้อมก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องบุคคลสำคัญของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไว้แค่นี้ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเรามาเจอของบุคคลท่านต่อไปต่อ วันนี้อ้อมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ